เปิด ปิด เปิด ปิด
ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาต่อกันในการ setup นะครับแอปพลิเคชัน eWelink นะครับกับอุปกรณ์ Wi-Fi Smart Switch sonoff นะครับ มีวิธีการอย่างไรไปชมกันครับ ก่อนอื่นเข้าไปโหลดที่ Play Store นะครับ ค้นหา eWelink นะครับ แล้วก็กดติดตั้ง ครับ เมื่อดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด ครับก็จะได้รูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วมาเปิด Wi-Fi ที่ตัวอุปกรณ์ sonoff นะครับ โดยกดปุ่มตัวนี้ค้างไว้ 5-7 วินาทีนะครับ หรือจนกว่าจะสังเกตเห็น LED กระพริบติดต่อกัน 3 ครั้งครับเป็นจังหวะอย่างนี้ครับ กระพริบ 3 ครั้งติดต่อกันครับแสดงว่าพร้อมที่จะเชื่อมต่อแล้วครับ แล้วก็กลับไปที่โทรศัพท์มือถือนะครับ ทีนี้เขาก็จะให้ลงทะเบียนกดปุ่มเห็นด้วย ตรงนี้แตะค้นหาเปลี่ยนเป็นประเทศไทยบวก66นะครับ ก็ถัดไป แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ตรงช่องนี้นะครับ กดปุ่มรหัสผ่านยืนยันครับก็จะมี SMS ส่งรหัสมา เราก็กรอกให้เรียบร้อย แล้วก็กำหนดรหัสผ่านใหม่ใน 2 ช่องนี้กรอกให้ตรงกันนะครับ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้น มาหน้านี้กดเพิ่ม ถ้าเราต้องการให้ Google บันทึกรหัสผ่านไว้ก็กดบันทึกนะครับ เสร็จแล้วกดเพิ่ม จากนั้นกดจับคู่อย่างรวดเร็ว จากนั้นเพิ่ม 1 อุปกรณ์ตรงนี้นะครับ เปิด Wi-Fi แล้วก็ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ของเรานะครับที่เชื่อมต่ออยู่นะครับ แล้วกดถัดไป เขาก็จะทำการค้นหาอุปกรณ์นะครับ ถ้าเจอแล้วก็ขึ้นชื่ออุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เป็น2 Channel นะครับ และเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ กดไปที่ขีด3ขีดนะครับ แล้วก็กดที่ชื่ออุปกรณ์นะครับแล้วก็ตั้งชื่อใหม่ครับ กากบาทออกแล้วพิมพ์ชื่อใหม่ ในที่นี้ผมให้ชื่อว่าแสงสว่างนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึก แล้วไปเปลี่ยนชื่อช่องทางที่1นะครับ กดแตะเข้าไปช่องทางที่ 1 กากบาทออกครับแล้วทำการเปลี่ยนชื่อในที่นี้ผมเปลี่ยนชื่อเป็นหลอดที่1นะครับ และกดบันทึกครับ ช่องที่ 2 เหมือนกันนะครับ แตะเข้าไปที่กากบาทนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับในที่นี้ผมเปลี่ยนชื่อให้เป็นหลอดที่2นะครับ และกดบันทึกครับ เสร็จแล้วก็จะได้รูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็มีชื่ออุปกรณ์ที่เราบันทึกไว้ ถ้าเรากดเปิดก็จะมีสีฟ้าอย่างนี้นะครับ ถ้าปิดก็จะขึ้นสีดำอย่างนี้ ภาพนี้เป็นภาพการทดลองเปิดปิดดูนะครับ เปิดแล้วก็ปิดนะครับ เปิดนะครับ แล้วก็ปิด อย่างนี้นะครับ ก็ไปลองทำกันดูนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนำไปใช้ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าแบบไร้สาย ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เปิดได้ทั่วทุกมุมโลกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ